อันนี้เรียกว่าไกอา <coughs> ส่วนอันนี้เรียกว่ากาไอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้จะเอามอนสเตอร์ของยูกิมาพูดคุยให้ฟังกันอีกแล้วครับผมนั่นก็คืออัศวินดำไกอานั่นเองครับอัศวินดำไกอาเนี่ยนะเป็นมอนสเตอร์ของยูกิใช่ไหมเป็นมอนสเตอร์ไม่มีเอฟเฟกต์เลเวลเจ็ดธรรมดานะครับแต่ว่าพอยุคหลังๆมันก็มีเสริมเข้ามานะเหมือนกับพวกแบบ Blue Eye Red Eye อะไรพวกนี้ไปนะครับที่ว่ามีมอนสเตอร์ที่เป็นชื่อไกอานะแล้วก็มีเอฟเฟกต์แบบนู้นแบบนั้นแบบนี้เปลี่ยนเลเวลนู่นนี่นั่นกันนะครับผมซึ่งไกอาก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นครับหรือแม้แต่ไอตัว Buster Blader ที่ผมทำไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็มีตัวที่เกี่ยวข้องกับมันในค่อนข้างเยอะแต่ว่าคลิปนี้นะครับผมมาในคอนเซปต์ของอัศวินดำไกอาครับเพราะว่าทุกตัวที่ผมเอามาพูดในคลิปนี้นะครับมันจะมีชื่อเป็นอัศวินไกอาทั้งหมดเลยนะและต้องบอกว่าจำนวนที่ผมคัดมาได้นะครับเยอะมากสิบเจ็ดตัวด้วยกันครับเออซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะครับว่าจะมีตัวอะไรแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์อะไรบ้างโดยที่ผมขอไล่ลำดับไปก็เป็นตามเลเวลนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงตัวหลักตัวเอกของคลิปนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไล่เลเวลไปนะครับว่าอัศวินไกอาจะมีตัวอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรกเลยก็ต้องเป็นอัศวินดำไกอานะครับอัศวินดำไกอาเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเป็นการ์ดเหลืองเพราะฉะนั้นมันไม่มีเอฟเฟกต์มันก็จะมีเท็กซ์เขียนของมันไว้แค่ว่าเป็นอัศวินที่ขี่ม้าสามารถวิ่งได้รวดเร็วปานสายลมจงระวังการโจมตีของเขาให้ดีนะครับก็จะประมาณนั้นเลยนะตัวต่อไปดีกว่าครับผมตัวนี้นะเป็นอัศวินไกอาเลเวลสี่นะครับมีชื่อว่าอัศวินไกอาแห่ง Midnight Sun ครับก็คือจะเป็นอัศวินไกอาที่มีความขาวๆหน่อยนะครับเขาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับ status เนี่ยกำลังดีนะครับการ์ดใบนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์อยู่สองอย่างด้วยกันครับโดยทั้งสองเอฟเฟกต์นี้เราจะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเราสามารถ release การ์ดมอนสเตอร์ธาตุแสงที่อยู่บน field ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้หลังจากนั้นให้เราเอามอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุมืดเลเวลสี่จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบหลังจากนั้นให้เราทิ้งการ์ดจากบนมือลงสู่สุสานไปหนึ่งใบครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือเราสามารถ release การ์ดมอนสเตอร์ธาตุมืดที่อยู่ในสุสานของเราแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field หนึ่งตัวมอนสเตอร์ที่เลือกนั้นจะมีพลังโจมตีลดลง ห้าร้อย point ไปจนกว่าจะถึงช่วง end phase ของอีกฝ่ายนะครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมอัศวินไกอาแห่ง Polar Night ครับ Polar Night ก็คือจะเป็นแบบว่าค่ำคืนที่แสนมืดมิดอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็เป็นโทนสีตรงข้ามไก่ตัวเมื่อกี้เลยซึ่งไอตัวนี้เป็นค่ำคืนมืดมิดตัวก็จะสีดำแต่ม้าเป็นสีขาวแทนนะครับผมอัศวินไกอา Polar Night เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับเหมือนกันทุกประการอีกแล้วครับยกเว้นธาตุนะเออไอตัวนี้เป็นธาตุมืดนะครับการ์ดใบนี้ก็มีเอฟเฟกต์สองอย่างครับเอฟเฟกต์ทั้งสองอันนี้เราสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็คือว่าเมื่อเรา release มอนสเตอร์ธาตุมืดยกเว้นการ์ดใบนี้ออกจาก field ของเราไป ให้เราเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบธาตุแสงเลเวลสี่จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือของเราหลังจากนั้นให้เราส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานไปครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองก็คือว่าให้เรา remove monster ธาตุแสงจากสุสานของเราออกไปหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field หนึ่งตัวมอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point ไปจนจบช่วง end phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมอัศวินดำไกอาออริจินครับอัศวินดำไกอาออริจินเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับผมอันที่หนึ่งเลยก็คือว่ามันสามารถใช้เป็นเครื่องสังเวยสองตัวในการอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่าอัศวินได้ครับเออหมายความว่าถ้ามีอัศวินเลเวลเจ็ดเลเวลแปดอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้ตัวเดียวในการสังเวยได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองกับเอฟเฟกต์ที่สามนะครับผมแต่ละ turn เนี่ยเราสามารถใช้งานสองเอฟเฟกต์นี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่สองก็คือเราสามารถส่งมอนสเตอร์ที่อยู่บนมือของเราที่มีเลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยลงสุสานนะครับจากนั้นสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาแบบพิเศษได้ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สามนะครับผมก็คือในช่วง Battle Phase ของเราหรืออีกฝ่ายเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานจากนั้นเราสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีเปลี่ยนไปจากพลังโจมตีดั้งเดิมจากนั้นให้พลังโจมตีกลับไปเป็นเลขของพลังโจมตีตั้งต้นนั่นเองครับผมเออก็คือถ้าเกิดว่ามีการ์ดแบบ buff พลังหรือมอนสเตอร์ของเรามีการถูกลดพลังอะไรเงี้ยนะก็สามารถทำให้พลังโจมตีกลับมาเป็นพลังโจมตีตั้งต้นได้นั่นเองครับตัวต่อไปนะครับผมอัศวินไกอาไนท์แห่งผืนปฐพีครับอัศวินไกอาไนท์แห่งผืนปฐพีเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลหกพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน แปดร้อย ครับการ์ดใบนี้ค่อนข้างโอเคนะครับผมเป็นการ์ด synchro ที่เรียกง่ายๆเลยด้วยการใช้ tuner กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับซึ่งพอเรียกไอ้ตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหนึ่งคือใช้โจมตีนะครับแล้วก็ใช้เป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นมอนสเตอร์บางตัวที่ผมจะพูดหลังจากนี้เนาะแต่ว่าตัวของมันเองครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับเน้นโจมตีแรงๆอย่างเดียวเลยนะตัวต่อไปนะครับผมอัศวินไกอาเซเบอร์แห่งเงาอัศนีครับอัศวินไกอาเซเบอร์แห่งเงาอัศนีเป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุดินเผ่าเครื่องจักรลิงสามพลังโจมตี สองพันหกร้อย ครับการ์ดใบนี้อัญเชิญมาได้ด้วยการใช้มอนสเตอร์สองตัวจบครับผมไอตัวนี้ทำไมมันสั้นจังวะนะครับเอฟเฟกก็ไม่มีนะและก็ไม่มีอะไรพูดถึงมันเยอะนะครับแหมเป็นอัศวินไกอาเซเบอร์แต่ว่าเป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรซะอย่างนั้นเลยตัวต่อไปนะครับผมอัศวินไกอาดรากูนแห่งสายฟ้าฟาดครับอัศวินไกอาดรากูนเป็นมอนสเตอร์เอ็กซีธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับเออก็ดีกว่าไอ้สองตัวเมื่อกี้มาหน่อยนะครับตรงที่ว่าเป็นมอนสเตอร์ที่เรียกออกมาด้วยวิธีการพิเศษนิดนึงนะเออแต่ว่าไอ้ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมตัวของไกอาดรากูนเป็นมอนสเตอร์ Xyz ที่สามารถเรียกออกมาได้ด้วยการใช้มอนสเตอร์เลเวลเจ็ด สองตัวครับหรือมอนสเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถอัญเชิญได้ด้วยอีกวิธีหนึ่งด้วยการใช้มอนสเตอร์ที่เป็น rank ห้าหรือ rank หกในการอัญเชิญลงมาได้โดยการ overlay แล้วก็อัญเชิญไกอาดรากูลลงมาได้เลยครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกิดว่ามันโจมตีมอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่นั้นให้เราเอาส่วนต่างของพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็นความเสียหายของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับมอนสเตอร์ตัวต่อไปนะครับผมอัศวินมังกรไกอาครับไอตัวนี้ก็คลาสสิกเลยนะอัศวินมังกรไกอาเป็นมอนสเตอร์รวมร่างธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน ส สองพันหนึ่ง ครับ การ์ดใบนี้เป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นที่เกิดจากการรวมร่างของอัศวินดำไกอาและ Curse of Dragon จบครับผมมีแค่นี้เลย มันเป็นมอนสเตอร์ยุคเก่าๆที่แบบว่าไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะครับก็ถือว่าเอาไว้ fight เอาไว้โจมตีอะไรพวกนี้ได้ประมาณหนึ่งครับผมแต่ว่าน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่มันแบบเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะอัศวินมังกรไกอาเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเป็นมอนสเตอร์เซิร์ฟยุคเก่าไปละกัน แต่ว่าถ้ามันมีการอัปเกรดครับผมมันจะกลายเป็นไอตัวนี้ครับมันก็คืออัศวินมังกรเวทมนต์ไกอาครับนี่ใส่คำว่าเวทมนต์เข้าไปปุ๊บเก่งทันทีเลยนะอัศวินมังกรเวทมนต์ไกอานะครับผมเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับถามว่า status นี้ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงครับผมเหมือนกันหมดเลยนะเออแต่ว่าวัตถุดิบของมันนะครับผมมีความยืดหยุ่นนะคืออัญเชิญง่ายขึ้นแล้วก็มีเอฟเฟกต์นี่คือแบบถือว่าเป็นเรื่องที่เลิศวัตถุดิบของมันนะครับก็คือใช้อัศวินดำไกอารวมร่างกับมอนสเตอร์มังกรเลเวลห้าขึ้นไปครับเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมจะมีทั้งหมดสามอย่างครับเอฟเฟกต์แรกก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field นะครับชื่อของมันจะเป็นอัศวินมังกรไกอาครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองกับเอฟเฟกต์ที่สามนะครับผมสองเอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือในช่วง main phase ของเราหรืออีกฝ่ายเราสามารถเลือกการ์ดที่อยู่บน field ยกเว้นการ์ดใบนี้แล้วพลังโจมตีของอัศวินมังกรเวทมนต์ไกอาจะลดลง สองพันหกร้อย point เสร็จปุ๊บให้เราทำลายการ์ดที่เราเลือกเมื่อครู่นี้ไปนะครับหลายคนบอกเอ้าใช้เอฟเฟกต์นี้ปุ๊บพลังโจมตีก็กลายเป็นศูนย์นะสิอ่าไม่ต้องกลัวครับผมมาดูเอฟเฟกต์ที่สามกันดีกว่าเอฟเฟกต์ที่สามก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งในการต่อสู้ได้พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้น สองพันหกร้อย point ทันทีครับแม่งยังโหดเลยก็คือเพิ่มไว้ให้มันเก่งด้วยนะครับหรือจะเพิ่มไว้ใช้เอฟเฟกต์เมื่อกี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับนี่เห็นไหมอัศวินมังกรไกอาที่มันเก่งๆมันต้องอย่างนี้นะตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นอัศวินมังกรไกอาแห่งนภาอากาศครับการ์ดใบนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับซึ่งการ์ดใบนี้นะครับอัญเชิญง่ายกว่าอัศวินมังกรเวทมนต์ไกอาอีกนะไอตัวนั้นใช้มังกรเลเวลห้าแต่ว่าตัวนี้นะครับสามารถใช้อัศวินดำไกอาในการรวมร่างกับมอนสเตอร์เผ่ามังกรได้เลยครับผมไม่มีการกำหนดเลเวลนะการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือตราบใดที่มันอยู่บน monster zone มันมีชื่อว่าอัศวินมังกรไกอาครับแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเราสามารถเลือกการ์ดเวทมนต์ Spiral Shaver จากใน deck หรือจากสุสานเพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับถ้าเกิดว่ามันประกาศโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเปลี่ยนสภาพรุกรับนะครับผมถ้าตั้งรับอยู่ก็กลายเป็นโจมตีถ้าโจมตีอยู่ก็กลายเป็นตั้งรับนะครับตัวต่อไปนะครับผมอัศวินเวทมนต์ไกอาครับอัศวินเวทมนต์ไกอานะครับผมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับตามกฎของเกมแล้วนะครับผมการ์ดใบนี้จะมีชื่อว่าอัศวินดำไกอาครับเอฟเฟกต์ของมันนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็คือว่าถ้าบน field ของเรานั้นไม่มีมอนสเตอร์หรือบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีตั้งแต่ สอง พันสามร้อย ขึ้นไป เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยเลย ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมเอฟเฟกต์นี้จะใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดมอนสเตอร์เผ่ามังกรเลเวลห้าจากสุสานหรือจากบนมือของเราเรียกลงมาในสภาพตั้งรับแบบพิเศษได้หนึ่งตัวครับพออ่านมาถึงตรงนี้แล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็น deck ที่ต้องใส่พวกมังกรเลเวลห้าไว้ประมาณหนึ่งเนาะอาจจะไม่ใช่แบบพวก Curse of Dragon ที่เอามารวมร่างเป็นอัศวินมังกรไกอาอย่างเดียวแล้วนะครับตัวต่อไปนะครับผมอัศวินดำไกอาแห่งลมกรดครับอัศวินดำไกอาแห่งลมกรดเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่ง ครับผมถ้าเกิดว่าบนมือของเรามีการ์ดใบนี้เพียงใบเดียวเราสามารถอัญเชิญได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมอัศวินดำไกอาดับเครื่องชนครับอัศวินดำไกอาดับเครื่องชนเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่ง ครับผมการ์ดใบนี้นะครับเราสามารถอัญเชิญได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญโดยไม่ใช้เครื่องสังเวยพลังโจมตีของอัศวินดำไกอาดับเครื่องชนจะมีเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย ครับเออก็คือพลังโจมตีหายไป สี่ร้อย ใช่ไหมแต่ว่ายังถือว่าคุ้มนะในบางสถานการณ์ที่เรามีแค่การ์ดใบนี้แล้วอะไรเงี้ยเออเราก็สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวลเจ็ดตัวนี้ได้และอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของมันนะครับก็คือเราสามารถ release การ์ดใบนี้ได้จากนั้นให้เราเอาการ์ดมอนสเตอร์ Chaos Soldier จากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบครับซึ่งเอฟเฟกต์นี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นครับอ่าเริ่มมีการเอี่ยวกับ deck ของ Chaos Soldier แล้วนะครับเมื่อกี้จะไปเอี่ยวกับพวกมังกรใช่ไหมครับนี่จะมาเอี่ยวกับ Chaos Soldier นะครับตัวต่อไปนะครับผมอัศวินดำไกอาที่พลังตื่นขึ้นอัศวินดำไกอาตัวนี้นะครับเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่ง ซึ่งอัศวินดำไกอาที่พลังตื่นขึ้นนะครับถ้าหากว่ามอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนมากกว่ามอนสเตอร์บน field ของเราเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้ลงมาได้แบบไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยเลยครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมเอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกต์ของมันก็คือเราสามารถ release การ์ดใบนี้หลังจากนั้นให้เราเอามอนสเตอร์ Chaos Soldier จากบนมือหรือจากในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้หนึ่งตัวครับและเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับก็คือในกรณีที่มีการอัญเชิญพิธีกรรมมอนสเตอร์ Chaos Soldier เราสามารถ remove การ์ดใบนี้จากสุสานเพื่อเป็นวัตถุดิบในการใช้อัญเชิญพิธีกรรมนั้นได้นะครับผมตัวต่อไปนะครับผมอัศวินดำไกอาหลอดครับอัศวินดำไกอาหลอดเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสามร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่ง ครับการ์ดใบนี้จะมีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งคือเมื่อบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งมีแค่มอนสเตอร์นะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาแบบพิเศษได้ครับเออหมายความว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่หมอบการ์ดเวทมนต์กับดักก็ถือว่าโอเคอยู่นะส่วนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือ turn ละครั้งถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่มีพลังโจมตีมากกว่ามอนสเตอร์ตัวนี้พลังโจมตีของอัศวินดำไกอาหลอดจะเพิ่มขึ้นเจ็ดร้อย point จนกว่าจะจบ turn ครับตัวต่อไปอัศวินดำไกอาโซเจอร์ครับ อัศวินดำไกอาโซเจอร์เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันหกร้อย ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์อยู่ สาม อย่างนะครับซึ่งเอฟเฟกต์หนึ่ง สอง สาม นี้เราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเลยเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับก็คือเราสามารถ release monster fusion หนึ่ง ตัวนะครับที่เป็นเผ่ามังกรแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงมาได้แบบพิเศษโดยเอฟเฟกต์นี้เราสามารถใช้งานได้ใน turn ของอีกฝ่ายด้วยนะครับส่วนเอฟเฟกต์ที่สองคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ได้หนึ่งตัวแล้วก็เปลี่ยนสภาพรุกรับของมอนสเตอร์ตัวนั้นไปครับและเอฟเฟกต์ที่สามก็คือว่าเราสามารถ release การ์ดใบนี้นะครับผมจากนั้นให้เราเอามอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวลเจ็ดขึ้นไปยกเว้นอัศวินดำไกอาโซเจอร์นะครับเลือกจาก deck แล้วก็เพิ่มขึ้นมาบนมือได้หนึ่งใบครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็คืออัศวินไกอาเดรกแห่งฟ้าดินครับอัศวินไกอาเดรกแห่งฟ้าดินเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลสิบพลังโจมตี สามพันห้าร้อย ป้องกัน สองพันแปดร้อย ครับผมคือการ์ดใบนี้ถือว่า status สูงที่สุดในบรรดาที่เล่ามาแล้วเนาะมันเป็นมอนสเตอร์ฟิวชั่นนะครับที่เกิดจากการรวมร่างของอัศวินไกอาไนท์แห่งผืนปฐพีกับมอนสเตอร์ synchro ที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับการ์ดใบนี้นะครับผมจะไม่ตกเป็นเป้าของเอฟเฟกต์การ์ดใดๆแล้วก็จะไม่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ด้วยครับสั้นๆแค่นี้แต่เอฟเฟกต์ก็ดูทรงพลังนะเพราะว่าการจะเอามันลงได้ก็แปลว่าน่าจะต้องใช้พวกแบบมอนสเตอร์ที่เก่งๆพลังโจมตีเยอะๆไปอะไรแบบนั้นนะนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ด อัศวินไกอานะครับมีอัศวินดำอัศวินราตรีบ้างอัศวินมังกรบ้างเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับแล้วก็สังเกตได้อย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราดูแล้วจากมอนสเตอร์ที่เล่ามามันจะมีมอนสเตอร์อัศวินไกอาที่ไปควบกับพวกมังกรหรืออัศวินไกอาที่ไปควบกับพวก Chaos Soldier อะไรเงี้ยเออก็แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนชอบเล่นนะส่วนคนที่ชอบมังกรอย่างผมนะครับผมก็คงไปเล่นสายมังกรแหละนะถ้ามีโอกาสได้เล่น deck อัศวินไกอานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับอัศวินไกอาถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงต้องการเสริมในส่วนของตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้ก็ถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ